สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิฟจะมาทำขนมจีนแกงไก่นะคะ ช่วงนี้ก็อยากจะกินอะไรแซ่บๆ <laughs> แล้วกิฟก็จะเอาพริกแกงที่ มันหมดอายุไปแล้วเมื่อปีที่แล้วมาลองใช้ดูนะทุกคนว่ามันจะยังใช้ได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าดูจากสีแล้วนะ มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะทุกคนดู เดี๋ยวยังไม่ได้ดมกลิ่นนะ <laughs> กิฟก็จะมาลองใช้ดู ถ้ายังมีคลิปมาโหลดอยู่ที่เพจนะทุกคนแสดงว่าพริกแกงอันนี้โอเค กิฟก็จะเอามาทำใส่ถุงเล็กๆ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ก็คือพริกแกงกิฟอะแบบเนี้ยพริกแกงแดงนะ มัน มีสองกระปุกกระปุกแบบนี้นะคะ กระปุกแบบนี้สองกระปุกที่มันหมดอายุไปแล้ว แล้วก็มีเขียวหวานอีกสามกระปุกที่ไม่ได้ใช้เลย แล้วก็หมดอายุ แล้วก็มีแม่ๆเนาะเขาแนะนำมาว่าซื้อครั้งต่อไปให้แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ ก็ครั้งนี้กิฟก็อยากจะลองทานดูนะ ถ้าทานดูแล้วไม่เป็นอะไร <laughs> จะเอาไปใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะนั่นแหละทุกคนชีวิตคนไกลบ้านนะ พอมาอยู่ที่แบบว่าไม่มีร้านอาหารเอเชีย ก็เลยรู้สึกว่าเวลาจะทิ้งอะไรไปอ่ะก็เสียดายนะทุกคน ทุก <laughs> สิริกัน ทุกคนลูกตื่นแล้ว <laughs> ทุกคนกิฟอะเพิ่งจะเอาลูกไปนอนสองคน แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็มาทำคลิป เลยแกนอนยังไม่ถึงสี่สิบห้านาทีด้วยซ้ำตื่นละ เฮ้ย ตื่นมาทำไมเนี่ย แม่จะทำคลิปซะหน่อย เราแม่จะทำได้ไหมลูก แม่ขอทำคลิปหน่อยได้ไหม แกต้องอย่าเสียงดังนะ แก อย่าเสียงดัง แกต้อง เรแกน เรแกนต้องอย่าเสียงดัง เรแกนต้อง ใช่ เรแกนต้อง เห็นไหมทุกคน จะได้ทำอะไรเนี่ยฮะ ฮะ วันๆแม่จะได้ทำอะไรเนี่ย แกนอนแบบเดียวแกก็ตื่นแล้วอะ ซิลิ What? อย่าเสียงดัง เดี๋ยวซิซี่ตื่นให้ซิซี่นอนนานๆ What does the cow say? What does the horse say? เอาทำอันนี้ดิ The door on the bus go open and close, open and close, open and close.
เสร็จแล้วทุกคนเป็นยังไง ขนมจีนแกงไก่ไกลบ้าน เดี๋ยวขอไปเติมน้ำหน่อยเพราะว่าน้ำหายหมดแล้วทุกคน มือเริ่มสั่นแล้วทุกคนเพราะว่าหิวมากตอนนี้ก็ บ่ายสองห้าสิบโอ้ยตอนแรกกะว่าจะได้กินช่วงเที่ยงใช่ไหมทำเสร็จแล้วก็จะมานั่งกินชิวๆเพราะว่าลูกหลับใช่ไหม แต่ลูกหลับแป๊บเดียวเองโอ้ย ชิวๆคืออะไรก่อน โอ้ย ชีวิตมนุษย์แม่ เนี่ยทุกคน ขนมจีนแกงไก่ก็จะชอบกินมากเลย ใครใครชอบใส่ปลาร้านะ ก็ใส่ได้นะ ทุกคนถ้าใครไม่ชอบปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่าจะทำรสชาติออกเค็มๆหน่อยเพราะว่าจะกินกับขนมจีนนะมันจะได้ นัวๆแซ่บๆ เติมพลังมื้อกลางวันเสร็จก็มีแรงทำหน้าที่ต่อแล้วนะคะ พาลูกๆออกมาเล่นหลังบ้าน
One, two,
Yeah.
three.
If you're happy and you know you clap your hands. If you're happy and you know you clap your hands. If you're happy and you know it and you really wanna show. If you're happy and you know you clap your hands. If you're happy and you know you turn around. Turn around. If you're happy and you know you turn around. <laughs> If you're happy and you know it and you really wanna show. If you're happy and you know you turn around.
So much fun.
So much fun. If you're happy and you know you stomp your feet. If you're happy and you know you stomp your feet. <laughs> เฮแกนบอกช่วยติดตามเพจให้มามี่หน่อยนะครับ มามี่จะได้ <laughs> มามี่จะได้สร้างรายได้ได้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย